สวัสดีครับวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเตือนภัยนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับลุ้นคลายล็อก คลายล็อกดาวน์นะครับ ศบคนัดถกสิบสี่ตุลานี้นะครับนายกเตือนการ์ดอย่าตก ข่าวนี้นะครับจากแหล่งข่าวนะครับฐานเศรษฐกิจนะครับก็บอกว่า วันนี้นะครับ รายงานว่าสิบสี่ตุลาคมนี้นะครับสคบมีนัดประชุมเพื่อพิจารณาคลายล็อกดาวน์เพื่อปรับมาตรการอีกรอบ จากวันที่สิบนะครับนายธนกรนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์นะครับจันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์โควิดนะครับรายวันหลังปรับมาตรการกิจกรรมขยายระยะเวลาเคอร์ฟิวพบว่าประชาชนเริ่มผ่อนคลายมาตรการป้องกันส่วนบุคคลมีการรวมกลุ่มสังสรรค์มากขึ้น จึงฝากพี่น้องประชาชนนะครับอย่าประมาทการ์ดอย่าตกนะครับยังฝากยังต้องยึดหลักอนามัยส่วนบุคคลนะครับต้องดูแลตัวเองแบบครอบจักรวาลรวมทั้งผู้ประกอบการชุมชนตลาด ต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting อย่างเคร่งครัดและต้องมีการตรวจ เอ ที เค ตามที่กำหนดเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดต่างๆและห้ามลักลอบรวมกลุ่มจัดงานสังสรรค์ตั้งวงเล่าเล่นการพนันเพราะนอกจากจะมีความผิดตามพรบโรคติดต่อและพรบฉุกเฉินแล้วยังอาจทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นได้อีก นายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังติดตามสถานการณ์โควิดนะครับแม้ การติดเชื้อโควิดรายใหม่ในไทยยังอยู่ในระดับคงที่ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องซึ่งในการประชุมนะครับสคบในวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้จะมีการประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศยอดผู้ติดเชื้อผลการฉีดวัคซีนเข้าหารือเพื่อพิจารณาปรับมาตรการในระยะต่อไปด้วยอันนี้เป็นข่าวเบื้องต้นที่บ่าวป้อมนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับไว้บ่าวป้อมมีข่าวอะไรจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ